สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปไล่หนูแบบวิธีง่ายๆเลยเราจะไล่แบบถาวรด้วยสิ่งนี้นะคะเราจะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะมาดูอุปกรณ์ของเราเลยค่ะก็จะมีมะเขือเทศนะคะแล้วก็ข้าวสารนะคะหนูนี่จะชอบมากเลยแล้วก็จะมีถั่วลิสงถั่วลิสงนี้หนูก็ชอบนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายอันนี้จะเป็นยากันยุงนะคะเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยยายปังก็จะใช้ครกตำถั่วก่อนค่ะอันนี้จะเป็นถั่วลิสงนะคะนี่นะคะยายปังก็จะตำพอบุบๆแบบนี้ก่อนปังก็จะเอาใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อมายายปังก็จะเอาข้าวสารตำก่อนส่วนข้าวสารหนูก็ชอบมากเหมือนกันเวลาเราเอาข้าวสารไปวางไว้ตรงไหนหนูจะชอบไปกัดถุงข้าวสารของเราพอให้เมล็ดข้าวสารเราหักนะคะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะยายปังก็จะตำแค่นี้พอก่อนต่อมานะคะยายปังก็จะใช้ยากันยุงนะคะแล้วก็เอาไม่เยอะหรอกค่ะเอาแค่กะประมาณนี้นะคะแค่นี้ส่วนยากันยุงของเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะส่วนยากันยุงนะคะยายปังก็จะหักเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเอาใส่ในถุงเลยค่ะอย่างนี้แล้วนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดให้ละเอียดเป็นผงเลยค่ะก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถ้วยก่อนเห็นไหมคะเขาจะละเอียดแบบนี้เลย ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้น้ำตาลค่ะนี่ใส่ถ้วยเอาไว้แล้ว ยายปังก็จะเอาใส่ลงไป2ช้อนนะคะ ถ้าเกิดยากันยุงเยอะเราก็ใช้สัก3ช้อนก็ได้ค่ะ เราก็ผสมน้ำตาลกับยากันยุงให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะเอาใส่ลูกมะเขือเทศนะคะ ยังไม่ได้ผ่าเลยค่ะเดี๋ยวจะปันผ่าก่อน ถ้าเกิดเป็นลูกใหญ่แบบนี้นะคะเขาก็จะใส่อาหารได้เยอะ นะคะ จะเป็นมะเขือเทศแบบไหนก็ได้ อันนี้เมล็ดเขาจะไม่ค่อยมี ลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมด นี่เขาไม่มีเมล็ดเลย ปังก็จะเจาะเขาก่อน ควานเขาออก ควานไส้เขาออกนะคะข้างในเขาก็ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเขา มีแต่เนื้อนะคะนี่เมล็ดเขาอยู่ข้างใน ปังก็เอาใส่ลงไปก่อน เอาข้าวสารใส่ไปด้วยนะคะ หนูชอบนะคะข้าวสารพวกถั่ว ชอบมากเลย ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวางไว้ในบ้านของเราที่มีหนูชอบมาทำความรำคาญให้กับเราค่ะทำลายกัดสิ่งของต่างๆในบ้านของเรา ยายปังก็จะเอาไปวางใต้เครื่องซักผ้าค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบมาทำรังใต้เครื่องซักผ้า แล้วก็ชอบกัดสายไฟด้วยนะคะ ยายปังก็จะเอามาวางช่วงประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งพอ ดึกๆนะคะ หนูเขาก็จะออกมาหากินแล้ว ส่วนเตาแก๊สหนูก็ชอบมากเลย เขาจะวิ่งไปตามสายแก๊สเนี่ยนะคะ ขึ้นไป ที่เตาของเรา ใช้วางข้างล่างได้เลยค่ะ หนูนะคะเขาได้กินอาหารที่เราทำกับข้าวเนี่ยค่ะเขาก็จะไปหาอาหารกิน
ไม่ว่าจะเป็นตู้กับข้าวเหมือนกันค่ะ ให้เอาวางไว้เลย หนูก็ชอบเหมือนกัน เลย
ตรงมุมห้องนะคะ ใช้วางได้เลยค่ะ ใต้ตู้เก็บของของเรานะคะ หนูชอบไปกัดและทำรังในตู้ค่ะ ใช้วางใต้ตู้เลย ไม่ว่าจะใต้ โต๊ะนะคะ พวกหม้อหุงข้าวเนี่ยค่ะ เขาชอบมาตาย แล้วก็เอาวางไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวของเรานะคะ
นี่ค่ะหนูชอบไต่มากเลย ขึ้นไปหา อาหารกินนะคะ ใช้วางไว้เลย เป็นไงบ้างคะวิธีไล่หนูแบบถาวรของเราเนี่ยค่ะ ก็ทำง่ายมาก นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ลองไปทำไล่หนูดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ